มาพยากรณ์ดวงชะตาเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม สำหรับผู้ที่เกิดราศีมกรนะครับ ราศีมกรคือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสาม ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคมของทุกปีครับ
ครับชาวราศีมกรในช่วงนี้เนี่ยในช่วงเดือนธันวานะครับ ก็โดยทั่วๆไปก็น่าจะเป็นชีวิตที่เป็นช่วงมีสีสัน นะครับ แต่สีสันนี้มันอาจจะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวนะครับเพราะยุ่งแต่กับเรื่องงานเรื่องสังคมเยอะไปหน่อยเพราะนั้นก็ชาวราศีมกรก็ต้องจัดสรรต้องวางแผนให้ดีนะครับ ในเรื่องของงานครับชาวราศีมกรในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะ ได้งานดีๆมีเรื่องความสำเร็จในเรื่องการทำงานมีโอกาสจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสจะโยกย้ายนะครับมีโอกาสจะได้เดินทางไปดูงาน นะครับแล้วก็ชาวราศีมกรในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสจะสร้างผลงานที่โดดเด่นเป็นที่จับตานะครับเพราะนั้นเรื่องดีๆก็เข้ามานะครับแต่เรื่องที่ไม่ดีก็คือชาวราศีมกรนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นลูกจ้างก็ตามนะครับมีโอกาสจะโยกย้ายในเรื่องของลูกน้องบริวาร มีโอกาสที่ตัวเองกับทีมงานจะโยกย้ายออกไปทั้งทีม นะครับเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ครับมีเรื่องเหล่านี้ คราวนี้นะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจช่วงนี้เป็นช่วงของการที่มีลูกค้าใหม่ๆดีๆมีออเดอร์ดีๆเข้ามา มีใบสั่งซื้อดีๆเข้ามามี สินค้าตัวใหม่ๆที่น่าสนใจเข้ามานะครับเลยทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวาย นะครับไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับเรื่องอื่นนะครับเพราะว่าเป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตัก ก็ดูแลใส่ใจเรื่องลูกน้องตัวเองให้ดี เพราะมีแนวโน้มของการที่อาจจะเปลี่ยนลูกน้องบริวารในช่วงนี้ นะครับ ส่วนเรื่องของการเงินชาวราศีมกรในช่วงนี้นะครับเงินทองก็เข้ามาดีนะครับคล่องตัวมีความสุขนะครับแต่จะมีรายจ่ายค่อนข้างมากในช่วงปลายเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไปเนี่ยจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงชาวราศีมกรที่มีรถลายานพาหนะก็อาจจะเสียเงินในเรื่องรถลายานพาหนะ ชาวราศีมกรบางคนก็อาจจะเสียเงินในเรื่องของ อ่าอุปกรณ์สื่อสารพวกรถเอ่อไม่ใช่พวกโทรศัพท์พวกแท็บเล็ตพวกคอมพิวเตอร์พวกเนี้ยมีโอกาสเสียหาย เสียเงินเสียทองในเรื่องนี้ได้ นะครับ อ่าคราวนี้มาดูเรื่องของความรักบ้างนะครับชาวราศีมกรนะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่า คนที่เป็นโสดเนี่ย ก็คงจะมีการไปสนใจใครไปชอบใครเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าพอชอบแล้วเรื่องงานนะครับหรือความป๊อตของคุณความ ขี้กลัวของคุณเลยทำให้ความรักเนี่ยมันล้มเหลวนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นโสดก็โสดต่อไปนะครับส่วนคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วในช่วงนี้ยุ่งวุ่นวายกับงานนะครับแต่ชาวราศีมกร ในช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบไปก็อาจจะมีเวลาให้กับการพาคนในครอบครัวไปเที่ยวไปเดินทางไป ตากอากาศที่ไหน นะครับนอกจากว่าแล้วก็ราศีมกรบางคนก็อาจจะ มัวแต่เรื่องของคำว่า คอยดูแล take care คนในครอบครัวมากเกิน อย่างมากๆจนไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งเราก็จะไปพูดในประเด็นของ สุขภาพอีกทีหนึ่ง นะครับ ในเรื่องสุขภาพของชาวราศีมกรก็ ชาวราศีมกรเองในช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีเรื่องของคำว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอเหนื่อยมากเกินไปก็หาเวลานอนหาเวลาพักให้มากขึ้น มันก็จะดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับชาวราศีมกรในช่วงนี้ก็คือน้ำขึ้นให้รีบตัก อยากทำอะไรอยากจัดการอะไรก็ทำในช่วงนี้ นะครับพร้อมๆกับชาวราศีมกรในช่วงนี้ก็นะครับ ดูแลในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับผม หมดการพยากรณ์สำหรับชาวราศีมกร ซึ่งนานๆจะได้ทายดีๆสักทีครับ
<chuckles> ขนาดนั้นเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ